ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับพวกเรา cousec Studio วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Five Nights at Freddy ที่มีชื่อว่า Time in the Past ก็ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวเหมือน Forgotten Memory หรือเปล่านะ แต่ดูจากสภาพก็แล้ว น่าจะน่ากลัวกว่าหรือเปล่า จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ
โอ้ภาพสวยดีจริงๆเกมอะไรนี่อยู่ใน
ไม่
Roblox จริงเหรอ
นี่คือเราบอกเองมันนะพี่ทำไมภาพเหมือนเกมไอ้นี่เลยเกมต้นฉบับ
มันดูน่ากลัวเกินไปอ่ะ
ไอเกมต้นฉบับภาค 3D อ่ะ เฮีย
อ่าฮ่า
มันยิ่งกว่า Forgotten อีกนะเขารู้สึก
แล้ว security room อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ใช่
งั้นเราต้องเดินไปดูแล้วพี่ถ้าเรามายืนดูอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจหรอกนะ ไอ้เหี้ย
ไฟฉายมันแบต แบตลดไหม
โอ้มีคนโทรมาแบตรถทุกคน
ตอนนี้ลดแล้วเหรอยังไม่เริ่มเลยนะ
ไม่แบตไฟฉายที่ถือรถ
ตอนนี้ลดยัง
โอ้ยเชี่ย ไอ้รถแม่งสมจริงเกิน มึงจะทำสม
กูออกเลยได้ไหม
มึงจะทำสมจริงมาทำเหี้ยมึงจะทำสมจริงมาทำเหี้ยอะไรทำไมมันภาพมันสวยอะวะ
กูออกเลยได้ไหม
วิ่งได้นะ
กูออกเลยได้ไหม
พีค เขาว่าแย่แล้วอะ
เอาแย่ละโคตรมืดเลย
เอาละเราต้องเริ่มได้แล้วแหละ
ประตูปิดได้เนี่ย ใช่ไหมมีคันโยกอยู่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่เสียงอะไรอ่ะ
ปิดก่อนได้เปรียบ
เสียงปิดประตูเฮีย
ไอ้ที่เสียงประตูโคตรน่ากลัวเลย
ไอ้นี่ให้แบตเตอรี่อยู่ตรงเนี้ย
ไอสัตว์เราต้องไปทำ quest ด้วยเพื่อน
เห็นไหมแบตเตอรี่ อ๋อก็มีคนหนึ่งอยู่ดูกล้องไง
ไปห้องเก็บของเพื่อทำความสะอาดกราฟฟิตี้
ไอ้เฮีย
เอาละดูกล้องให้ด้วย
เอาละ
เอาละเดี๋ยวดูกล้องให้นะ
แล้วถ้าดูกล้องมันอันนี้ปะมันเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันปิดปะ มันลดปะ
พีค
ทุกทีไม่ลดนะ
ไอ้น็อต
อะไร
อะไร
มึงเตรียมปิดประตูไว้นะทางขวา
มึงบอกให้ปิดมันจะปิดนะไอ้เชี่ยน่ากลัวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฟดดี้เดินเฟดดี้เดิน
ทำไมเฟรดดี้มันเดินตั้งแต่คืนแรกล่ะ
เฟดดี้เดินเล่นอยู่ไอ้เหี้ยยังไม่มายังไม่มาอย่าเพิ่งปิด แล้วกูจะดูฟ็อกซี่ไงวะ อ๋ออยู่ห้องนี้ แล้วพลังงานจะหมดแล้วอะ ทำไงอะ
น่าจะปิดได้ทีเดียว
ทำใจ
<laughs> อ้าวแล้วพี่ไปทำนี่ เฮ้ยมันเดินมาแล้วไอ้น็อตปิดประตู
เอาทำต่อ
เหมือนพลังงานจะหมดแล้ววะทุกคน
ชิบหายละ
ไปซ่อม generator เร็วไอ้เหี้ย
แป๊บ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 
เจเน
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ เอาพัง เอาพังอีกรอบ อ่าซ่อมได้ละ อ่าซ่อมได้สองครั้ง อ่าซ่อมได้แล้ว ทำอะไรกันวะเนี่ย
แอบซ่อนแอบซ่อน
ไปดิ ไปดิไปดิเดี๋ยวมันมา ไปดิปิดประตูปิดประตู
ไปดิ
เหมือนมันมาวะไม่ได้ยินเสียงเท้ามันวะไม่มี
เสียงอะไรอ่ะ
supply ตรงนี้ด้วยวะ
เสียงดังตึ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 ง
มันเดินมาเปล่าวะ
supply เอาไว้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดไปถูกราฟฟิตี้
แล้วเมื่อไหร่จะไปอ่ะ
กลัวอะไรกันอ่ะ
กูจะไปกลับห้องอ่ะกูจะกลับไปห้องนั้นน่ะ อันนี้คือเดินกลับไปอ่ะปิดประตูยัง
ไม่รู้
ปิดประตูปิดประตูด้วยขอร้อง
แล้วห้องอยู่ไหน
ห้องอยู่ข้างหน้า
กินแล้ว หามันซิ
มันอยู่ห้องดินเนอร์มันอยู่ในห้องดินเนอร์ทุกคนเปิดประตูเลยเปิดประตูไม่อยู่มันไม่อยู่
แล้วมันลดเร็วมากเลยประตูอ่ะ
พี่ทำความสะอาดไว้หน้าเดี๋ยวเขาดูให้
<laughs>
<laughs> กูเป็นล้างสองกล้องเหรอ
เดี๋ยวกูปิดประตูให้ เดี๋ยวกูปิดประตูให้
<laughs> เฮ้ยมันมาไอ้น็อต
ครับ
ทางไหน
ปิดประตู เหี้ยเกือบไปแล้ว
ปิดประตูบอกด้วยปิดซ้ายหรือปิดขวา
โอ๊ย เปิดเปิดเปิดกูดูกล้องแต่กล้องขวาเหี้ย
คืนแรกไงคืนแรกห้อง
กล้อง
arcade มีกราฟฟิตี้ใหม่ เอ้าชิป ชิปแล้วโอ้มันมาทางห้อง arcade
ห้องอาร์เคดอยู่ไหนวะ มันมาทางนี้เหรอ
ชิบหายละ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วประตู
เอ้
เพราะว่า
ขวานี่
ยมันมาจริงด้วยมันมาจริงด้วยเหี้ยเปิดประตูขวาเปิดประตูขวา
เมื่อกี้ เปิดแล้ว
เฮ้ยห้องอาร์เคดกับตรงนี้มันเชื่อมกันกับห้องเราเนี่ยใช่ไหม
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือเราอะห้อง arcade เลย
มันเดินอยู่ตรง ทางเดินยาวห้องอาร์ตรงไปไอ้ที่ทางเดินยาว
Employee Hall
มันเดินทางเดินยาวตรงนั้นอะ
อีกชั่วโมงเดียวทุกคนอีกชั่วโมงเดียว
เฮ้ยเหี้ยตกใจ สัตว์
Employee Hall
ผีเหมือนมันจะมา ไม่มันไม่มา
อ่าฮ่า
มันมาเหรอ
ก็ไม่นะ
เฮ้ยมันอยู่ทางเดินยาวทางซ้ายเราแล้ว ไอ้ที่เราไปปั่นไฟอะ
อืมก็อยู่ตรงหน้าห้อง arcade
มาละไอ้เหี้ย มันมาละ มันมาแล้วเว้ย
สักทีสักที
มันอยู่ข้างหน้าเลยเว้ย มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาของแท้เลย
ปิดยังไง
อ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยแล้วไฟจะดับ
เช็ดทำความสะอาดกราฟฟิตี้
<laughs> พี่ถ่านไฟฉายเขาดับ
เอ้ยเอาเดินเบียดดีทำความสะอาดอยู่
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดไฟอยู่เปิดไฟอยู่
<laughs> ถ่านไฟฉายกูหมดแล้ว เดี๋ยวนี้มันทางเข้าห้องหน้าไม่ใช่เหรอนี่มันห้องครัวเนี่ย
มาปิดโต๊ะด้วย
<laughs>
เฮ้ยไฟจะดับแล้วไฟจะดับ
อันนี้ไม่ใช่ทางเข้าอันนี้ห้องครัว
ไฟกูดับแล้วอ่ะ มันไม่ติดแล้ว ทำไงดี
ทำใจนะ
เราจะมาทางนี้เราจะมาทางนี้กัน เราจะมาทางนี้กันทำไม
ทำใจและภาวนา
มาทางนี้เราจะหนียังไง
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากสวดมนต์
ใช่เหรอมันเดินมาแล้วเหรอ
ไม่รู้พื้นสั่นพื้นสั่นเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดทำไมกูกลัว
ฮ่าฮ่า แตกแน่แตกกันหมด
ทำอะไรสักอย่างไอ้น็อต
เปิดไฟอยู่กูเปิดไฟอยู่
มึงอย่าเปิดเดี๋ยวมันเห็น
แล้วถ้าเราไม่เห็นมันก็
เราฟังเสียงเอาไง
เราต้องใช้กลยุทธ์เราไม่เห็นมันเท่ากับมันไม่เห็นเรา
ก็อยากรู้ว่ามันวิ่งไวแค่ไหนเราสามารถวิ่งหนีมันทันหรอ
โอเค ก็ลองดู
<laughs> พี่ก็ไปล่อมัน
<laughs> แล้วมึงมองเห็นเหรอ
โล
ไม่รู้กูใช้เซน
เอ้ามันก็อยู่ตรงนี้หมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูมองไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงนี้หมดเลย
เอาแล้วเฟดดี้อ่ะ
เฟดดี้ไม่อยู่คนเดียว
ก็ตอนนี้คืนแรกเฟดดี้มันเดินไงพีค
เอ้า
ตัวอื่นมันไม่เดินมีแค่เฟดดี้อะที่มันเดิน
อีก35เอ้ยอีก25 นาทีหรือว่าถ้าไม่ซ่อมแล้วมันจะเวลามันไม่ขยับอ่ะ
ใช่มันบอกว่าถ้าไม่ซ่อมเวลาจะไม่เดินไป
เอ้าไม่บอกโอ้
ไม่ซ่อม
ไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้วตรงนั้นอะมันอยู่ตรงนั้นอะกูกลัว
เออมันอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมมันอยู่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> กูกลับเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
<laughs> กูไปเอาขัวแล้ว
ไอ้เหี้ยห้องครัวอยู่ไหน กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแต่ตรงนี้มันก็เป็นทางที่มันเดินบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> แอบตรงนี้ก็ไม่ดีวะน็อต ไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมีไม่เปิด
ไอ้เหี้ยอะไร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 
พี่เปิดไฟเหรอ
เมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้อะไร
ซ่อมเสร็จแล้ว
กูไม่ไอ้สัสตกใจหมดเลย
พี่แล้วพี่
ไปที่ห้องดิ
เดินผ่านได้ไงอ่ะ
เอ้าเขาเรียกว่า
นินจา
สัตว์
ไปที่ห้องไปที่ห้องเหี้ยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
ไปที่ห้องแล้ว
มันอยู่ไหนก่อน
ห้องอยู่ไหนไม่รู้มองจอไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงห้องปั่นไฟนั่น แหละ เอามันไปแล้ว
เออ
ผมมองแล้วไม่เห็นเนี่ย
เออ มองไม่เห็นเหี้ยเลย
ตัว ง่ายจริง
พอแล้วเลิก
That wasn't too bad. Let's hope this one goes well.
กะแรกก็ไม่เลวเท่าไหร่ หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี
มันไม่มีวิธีเพิ่มฐานจริงๆหรอวะถามจริง
น่าจะไม่มีนะ
วิธีเพิ่มฐานคือเก็บฐาน
ไอ้น็อตทำอะไรสักอย่าง
ไม่เห็นทำอะไรกดออกไง
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะกูกลัว
กูก็กลัวนะ ไม่ไม่ใช่มึงกลัวเดี๋ยวกูก็กลัวนะ
เอ้ยต้องไปโดน jump scare สักทีตอนปิดหรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วกลัว
โอ้ย <laughs> มีแต่คนกรีดร้อง
ไม่เล่นแล้วกลัวกลัวกูไม่เล่นแล้วกูมองไม่เห็นนี้อะไรเลย
สนุกจริงๆภาคนี้ รับสายเลย
ปรับจอให้มันสว่าง
โอ้เนี่ย
เฮ้ยกด skip เด้ไม่ฟังแล้วแม่งพูดที่อะไรก็ไม่รู้
มัน skip มันกด skip ไม่ฟังพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเหี้ย
คืนที่สอง นี่ไงโอ้มันนับเป็นวินาทีเลยนี่โอ้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่ก็6 นาที
เออ6 นาทีเองเกมก็สั้น
ขอร้องเมื่อกี้ไม่สั้นเลย
ๆอย่ากรีดร้อง
6นาทีเหมือน6 ปี
ทุกคนอย่ากรีดร้อง เออน่าจะแค่หลบจากเฟรดดี้เอาเฟรดดี้เดิน
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ย เฟรดดี้มันแค่เปิดเครื่องแล้วมันเดินเฉยๆเว้ยมาลามันร้องอ่ะ
เฟรดดี้เดิน
มันอยู่ dining เฉยๆยังไม่ไปไหนเหี้ยอย่าเพิ่ง มันเดินอยู่ตรง dining อ่ะ ทำไมเขารู้สึกเหมือนโดนบังคับออกจากกล้องเลยวะ มันดูได้แค่คนเดียวอ่ะกล้องอ่ะ
ห้ามดูกล้องนาน
ไอ้เหี้ยน้อยมึงออก
แล้วมันเดินอยู่ dining มันเดินอยู่ dining
ดูได้แค่คนเดียวกล้องอ่ะ
มันเดินอยู่ dining เดินออกไปไหนไม่รู้
ไปยังอ่ะ
ออกไปแล้วอ่ะ ออกจาก dining ไปแล้ว
ออกไปทางไหนอ่ะ
ออกไปทางขวา
มา entrance hall แล้วพีค มันมีช่องมุดท่อได้ด้วยนี่หว่า มันมีช่องมุดท่อมันตรงนี้ได้ด้วยด้วย
ตรงนี้นี่คือตรงไหน
โอ้ยสัตว์มันเดินสองตัวเลยเหี้ย บอนนี่กับเฟดดี้
อีก4 นาทีอีก4 นาที
บอนนี่กับเฟดดี้เดินสองตัวเลย
ไม่ใช่เพิ่งผ่านมานาทีครึ่งนั้นน่ะ
รอเธอ อดทนมาแค่ไหน
อะไรวะเนี่ย
อยากจะคิด
ไอ้เหี้ยบอนนี่หาย ไอ้สัตว์บอนนี่มาตรง arcade แล้วพีค
มันเดินหมดเลยเหรอ
ใจอยากบอกเธอ เอ้ยมันเดินผ่านไปเลยเมื่อกี้มันเดินชะแวบผ่านไปเลย
ปิดซ้ายหรือปิดขวาบอกเลยนะ
บอนนี่มาตรง arcade แล้ว arcade อยู่ทางซ้าย
เราอาจจะต้องปิดใจ
มันอยู่ห้อง arcade อะเฟดดี้กำลังมา ไอ้ตรงนั้นมันคือไปตรงไหนวะ
กูมีเทคนิคลับสุดท้ายนะท่าไม้ตายสุดท้ายอ่ะ
คือ
เฮ้ยมาแล้ว
ใครมา
มึงไม่ดูทางขวาอะไรไอ้เหี้ย
ขวามึงบอกขวาหรือซ้ายมามาแล้วมาไหน
มึงเฝ้าขวาพี่ก็ฟ้ามึงก็ไอ้นี่ดิพี่เฝ้าซ้าย มันมาทางซ้ายแล้วมันมาทางซ้ายแล้ว เหี้ยเมื่อกี้มันวิ่งมาเลย เมื่อกี้มันทีโพสวิ่งมาเลย
อ่าฮ่า ไปยัง
ยัง มันยังเสียงดังอยู่เลยอะมันยังเดินอยู่เลยพีคมันยังไม่ไป
เออ generator จะหมดแล้วหนีเอาตัวรอด
เอายังไม่ จะหมดแล้วอ่ะ
ดูดิ อ่าฮ่าโดนล้อม
อ่าฮ่า อ่าฮ่า
กูแอบห้องเดิม ไปอะไรเหี้ยกูแอบห้องเดิมเลยเหี้ย
อดทนมาแค่ไหน
กูแอบห้องเดิมแล้ว
เอาแล้วมา เธอไปคิดไปไกล เก็บไว้ บอกเธอ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยตกใจหมด
สัตว์กูยังอยู่ห้องนี้อยู่เลยเพื่อนอยู่ห้องครัวอยู่เลยอะมันอยู่ไหนอะดูให้หน่อย
โอ้เจ็ดโอ้มันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้วน็อต
โอ้ย ตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามแล้วพี่
ไปยังหรือว่าไปยัง
ไม่รู้ ไม่รู้
เราวิ่งหนีมันทันอะ
เดี๋ยวพลังงานหมด
อีก3 นาที
<laughs> กูแอบอยู่ห้องครัวละ
กลับมาดิ
กลับไม่ได้มันยืนอยู่ตรง main hall ไม่ใช่เหรอไอห้องดินเนอร์
บอนนี่มันอยู่โซนฝั่งซ้ายอยู่อ่ะกลับมาได้
ไม่เฟดดี้อะ
เอาปล่อยเฟรดดี้ไป
เฟดดี้อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่สนไม่สนครับไม่สน
ก็ดู main hall นี่มันอยู่ main hall เปล่า ไอ้มันอยู่ดินเนอร์
ปิดแล้วปิดแล้วปิดก่อนได้ปูด
เฟดดี้อยู่ไหน
กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลยบอนนี่มันจ่อหน้าห้องเราแล้วเราขาดคนดูกล้องเราขาดคน
ไม่รู้
เอ้ยให้เรามัน
ดูกล้อง
เฮ้ยพลังงานหมดแล้วพลังงานหมดแล้ว
ดูดิ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพลังงานหมดอีกแล้วไม่หมดไวแล้ววะ
อ่าฮะ
ไฟใครวะเนี่ย มันมา
ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเราจะตายกันอยู่ตรงนี้
อย่าเปิดไฟดิเมื่อกี้มันมาไม่ใช่เหรอ
เวลามันไม่เดินเวลามันหยุดเดินเราขาดคนดูกล้อง
เวลามันไม่เดินเลยน้องทำอะไรสักอย่าง
เราต้องไปเปิดไฟ
ก็ไปเปิดดิ
นี่
ไปสิไปสิเราขาดคนระวังหลังไป
เอาก็เดินนำดิ
เอา3 2 1เราลุกนะ
ไปไปไป
เราสามารถวิ่งหนีมันทันป่ะพี่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เราพี่มาบอกไอ้ตอนนี้พี่ไอ้พี่
ไอ้เหี้ยแล้วกูหลงทางแล้วกูไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอาโดนดักหน้า
ว้าวฟัก
โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
ว้าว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 กูวิ่งสวน
เออ มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไป
โดนดักอ่า
นะ เฮียกูกลับมาดีเด้อ
คนเดินคุยตุยไปแล้ว คนชอบตุยไปแล้ว
กูจะตาย
เอา จะเอาไงดีวะ
กูจะหายใจไม่ออกตาย
จะเอาไงดีวะ
ไฟใครอ่ะ
แม่งเออ
กูใช้ท่าไม้ตายนะ
เอาพี่ตายแล้วเกิดใหม่เหรอ
เกิดใหม่ได้3 ครั้ง
อ้าว
2 ครั้งหรือ3นี่แหละ
กี่ครั้ง
ไม่รู้ว่า2 หรือ 3มาแต่ที่แน่ๆคือเกิดมาแล้วโดนดักฆ่าโคตรน่าเกลียดเลยมันแชมป์มันแชมป์
เอายังไงดีวะเอฟ
กูใหญ่เสร็จละ ภาพมืด
มันแชมป์มันเออ
พี่ต้องค่อยๆไป
ไม่คือเกิดมาแล้วอะ บอนนี่อะมันอยู่ในห้องเกิดแล้วเฟดดี้อะ มันดักอยู่อีกฝั่งนึงสรุปออกทางไหนก็ตายไม่ออกก็ตาย
ห้องเกิดคือห้องไหนวะห้อง security อ่ะนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาตัดจบแล้วล่ะ
ไอ้น็อตมือต้องกล้าหาญแล้ว
ถึงเวลา
แล้วก็ไปปั่นไฟ
ใครไปปั่นไฟกูไม่ไปเลย
พี่หมดเกิดแล้วอ่ะ
กูกลัวนะ
หมดแล้ว
ไอ้น็อตอย่าเปิดไฟฉายเราต้องใช้เซนส์
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
พี่ไม่เปิดไฟฉายมันก็รู้วะ
รู้หมด
เปิดก็รู้ไม่เปิดก็รู้
มันจะตาสีฟ้า เฟดดี้มันจะตาสีฟ้าวิ่งไล่อะถ้าเกิดว่า ตอนนั้นมันเราวิ่งได้ตลอด stamina ไม่หมด
ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่จะถึงห้องวะเนี่ยเดินกันแบบนี้ แล้วเดินกูมองไม่เห็นทางเหี้ยอะไรเลย
กูไม่ไหวละกูไม่ไหวแล้ว
เอาแล้วกูไม่เห็นเอาแล้วกูหายไปแล้วเอ้า กูไปแล้วเอา
เฮียมีคนออกไปแล้วทุกคน
หายตัว
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ไปรับ jump scare ก่อนจบนี้
ออกเลยไม่ไหวพี่มันไม่ไหว
กูไม่ไหวแล้ว
อะไรกันวะเนี่ย
ไม่ไหวอะมันไม่ไหว
กูไม่ไหวแล้ว
โอ้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเนี่ย